สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับแอปนะครับ sleepo นะครับเสียงผ่อนคลายแล้วก็ทำให้นอนหลับสบายนะครับแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store นะครับเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับมันจะขึ้นคำว่าเปิดแล้วก็จิ้มมาที่คำว่าเปิดเลยเห็นไหมครับมันก็จะมีเลือกให้เลือกหลายแบบนะครับทั้งเสียงฝนนะครับแล้วก็เสียงน้ำเสียงธรรมชาติเสียงป่านะครับเสียงเมืองเสียงผ่อนคลายนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็สามารถ mix ได้ความจริงก็ mix แบบง่ายๆตรงนี้ได้นะครับโอเคครับมันจะมีรูปที่เป็นกุญแจนะครับก็คือต้องเสียตังค์นะครับแต่ว่าเราไม่อยากจะเสียตังค์นะดังนั้นเราแบบธรรมดาโอเคครับเรามาเริ่มเลยนะครับเราสามารถผสมเสียงได้ถึง8เสียงด้วยกันนะครับสมมุติเรารูปนี้ฟ้าผ่า นะครับก็เลื่อนระดับ ก็คือมีระดับให้เลื่อนนะครับก็เลือกได้ตามใจชอบ แล้วก็สามารถผสมเสียงต่างๆเข้าไปได้ครับ ครับเห็นไหมครับมันก็จะเขียนว่าสูงสุดถึง8เสียงนะครับ ก็มันจะเขียนนะครับว่าสูงสุดถึง8เสียงครับถ้าเกิดเราได้ครบเต็ม8เสียงนะก็ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับหรือว่าเราจะสามารถกลับไปเปลี่ยนได้นะครับอย่างเช่นในกรณีให้เห็นเราเต็มแล้วนะครับเราจะเอาเสียงออกไปด้วยก็ได้นะครับก็จิ้มตรงนี้เข้าไปนะครับจิ้มตรงรูปเห็นไหมครับเพราะว่าระดับเสียงหายไปแล้วเนี่ยก็แสดงว่าเสียงนั้นจะหายไปนะครับเราก็สามารถเพิ่มเสียงเข้าไปได้รวมถึงนะครับมีการปรับระดับได้นะครับว่าเฮ้ยเราอาจจะขอเสียงคุยเบานะครับหรือเสียงคุยดังนะครับหรือกริ่งเบานะครับหรือกริ่งดังนะครับก็เลือกเข้าไปใส่ได้นะครับ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถผสมเสียงได้นะครับแล้วเปิดฟังนะครับก็สามารถช่วยผ่อนคลายนะครับลองเอาไปทำดูนะครับทำอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยแล้วก็ให้แบบฟังเสียงสัก5นาทีครับโดยหลับตานะครับเรารู้สึกจะผ่อนคลายมากครับก็ช่วยนะครับแก้ในเรื่องของความเครียดนะครับในแต่ละวันได้เป็นอย่างดีโอเคครับพี่ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ